สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดพานาคอตต้าเสาวรสนะคะ หรือ passion fruit หรือสิเป็นกระทกรก บางคนก็สิเอิ้นแบบนั้น เราเริ่มต้นนะคะ มื้อนี้ต้นทุนมีน้อยนะคะเราต้องผสมนมกับน้ำเนาะ แล้วแต่ไผสิใส่นมล้วนๆเลย หรือว่าใส่ครีมผสมก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าถ้าต้นทุนบ่หลายก็ใส่น้ำเปล่าไปเลยค่ะ 1 ต่อ 1 นะคะ นม 1 ส่วน น้ำ 1 ส่วนเด้อค่ะ นี่ อันนี้ประมาณ 800 ml นะคะ แล้วบาดนี้เราก็ใส่น้ำตาลทรายไป 2 ช้อนโต๊ะ เอา 3 ช้อนดีกว่า 3 ช้อน แล้วเราก็สิไปต้มนะคะ แล้วพออุ่นๆแล้วค่อยมาใส่เจลาติน เดี๋ยวไปต้มก่อนให้เดือด นี่ค่ะ เห็นบ่นมเริ่มเดือดแล้ว คน เดือดแล้วกะเบาไฟลงค่ะ หยอดวานิลาลงไป แล้วแต่ไผมักกินเข้มมากเข้มน้อย ประมาณจัก 4-5 หยดนะคะ หอมมาก หอมวานิลา แล้วก็คน ให้นมแบบอุ่นๆ เราค่อยใส่เจลาตินเด้อค่ะ แล้วเราก็ใส่เจลาติน เจลาตินนี่แตกต่างกันกับผงวุ้นเด้อค่ะ เจลาตินนี่สิมีความแบบว่า ความนุ่ม ความหนืด ความแบบดึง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 นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวุ้นนี่มันก็สิแบบเป็นแข็งแล้วก็กรอบนะคะ ก็แล้วแต่ไผมักอารมณ์ใดเด้อ แต่ว่าข้อยนี่มักเจลาตินก็เลยสิใส่เจลาติน เจลาตินนี่ใส่น้ำอุ่นนะคะ ใส่น้ำอุ่น บ่ได้ใส่น้ำร้อนแล้วไปต้มคือจั่งอันวุ้นเด้อค่ะ แตกต่างกัน เจลาตินละลายได้นำน้ำอุ่นนะคะ ละลายได้นำน้ำอุ่น แต่ว่าผงวุ้นนี่ละลายในน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนเดือดแล้วก็ต้องเอาไปต้มพร้อมผงวุ้น ถ้าบ่ต้มให้วุ้นสุกเนี่ย เวลาวุ้นมันแข็งโตแล้ว มันสิละลายค่ะ ละลายกลับคืนมาเป็นน้ำคือเก่า เขาเอิ้นว่าวุ้นคายโตแบบนั้นแหละ ต่อไปเทใส่พิมพ์แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ทั้งหมด4ถ้วย เดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ ส่วนที่เหลือ ก็คือเสาวรสหรือ passion fruit นะคะ แห้งเหี่ยวแห้งหวานนะคะ แห้งเหี่ยวแห้งหวาน ผิดกับผลไม้ประเภทอื่นนะ ที่เราต้องกินสด แต่เสาวรสหรือกระทกรกนี่ ยิ่งเหี่ยวยิ่งหวานนะคะ ลงไป อันนี้ก็เป็นจากต้นที่บ้านเองเหมือนกันด้วยค่ะ นี่คือกระทกรกหรือเสาวรสนะคะ ที่เราแกะไว้3หน่วยแค่นั้นก็พอแล้ว
พูดข้างนอกคุณเอามาว่างไว้อยู่กองเอ็น
แล้วก็ ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลความหวานตามมักเด้อค่ะ กระทกรกเฮามันหวานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องใส่หลาย ตัดเกลือน้อยหนึ่งน้อยเดียวเด้อค่ะ ให้มีเค็มแป้มๆสักหน่อย เดี๋ยวเราไปตั้งไฟ ให้น้ำตาลละลาย ให้เดือดจักหน่อยเด้อค่ะ หอมมาก หอมเสาวรส หอมกระทกรก โอเค ประมาณนี้ล่ะค่ะ แค่นี้ล่ะ พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวเราก็พักให้เย็น แล้วก็ รอเอาโตเยลลี่หรือพานาคอตต้าของเราออกมาจากตู้เย็นเนาะ แล้วก็มาเทนี่ราดไปเลย โอเค ปิดไฟค่ะ พักให้เย็นนิดหนึ่งนะคะ นี่ผ่านไปใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ3ชั่วโมงเด้อค่ะ ตึ้ง อาจสิบ่เรียบเนียนเท่าใด แต่ก็ถือว่าดีนะคะ ถ้าผู้ใดต้องการแกะออกให้เรียบๆก็เอาไปแช่น้ำอุ่นก่อน นี่ ดึงๆดีไหมคะ ดึงๆดีบ่จ้า เด้งดึงเด้งดึง นี่ หอมเสาวรสผสมกับวานิลา มีเม็ดแบบเม็ดเสาวรสกรึบๆนำ ไผสิเสิร์ฟแบบนี้ก็ได้